สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
วันนี้แวะมานะครับ ทริปนี้มาบ้านน้องโซคูนะครับ ที่หมู่บ้านนะครับริมออนนะครับตำบลออนใต้
ครับ
นะครับอำเภอสันกำแพงนะครับ
สันกำแพง
เมื่อเช้าทานอาหารที่โรงแรมแล้วก็นัดกับโซคูนะครับว่าเราจะมาเยี่ยมนะครับบ้านโซคูตั้งใจไว้นานแล้ว
อืม อืมขอบคุณครับใช่
ตั้งใจไว้นานแล้ว แล้วปรากฏมาเนี่ยสิ่งที่เคยเห็นในรายการต่างๆนะครับพอมานั่งจริงๆเนี่ยต้องขออนุญาตใช้คำว่า Heaven on Earth อ่ะนี่ขนาดยังไม่เข้าหน้าหนาวนะน่าอยู่มากนะครับบ้านโซกูก็เป็นไลฟ์สไตล์นะครับของคนเหนือนะฮะเป็นคนคนเหนือ
อืม ครับ คนเหนือ
คนคนเหนือคนเหนือ
คนเมือง
นะครับแล้วโซกูมีอะไรเล่าให้ลุงฟังบ้างเรื่องเกี่ยวกับพญานาคพอดูแล้วเนี่ยมี
อืม
น่าจะเป็นสายมูนะหลังเนี่ย
บ้านผมพอเข้ามาก็จะมีพญานาคอยู่หน้าบ้าน
อ่า
แล้วมีน้ำน้ำไหลก็คือแม่บูชาพญานาคซึ่งเป็นพญานาคที่อ่าเป็นนาคเกี้ยวครับจะเสริมในเรื่องของทรัพย์เงี้ย
อ่า อืม อืม
ส่วนใหญ่พญานาคอะท่านเป็นผู้ที่มีสมบัติมากนะครับ
อืม
ก็จะเป็นที่แบบว่าอ่าสักการะบูชาของกลุ่มคนที่แบบว่า อ่าต้องการสมหวังในเรื่องของเงินทองนะครับแล้วก็อำนาจบารมีและรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วย
อืม นะเหรอ
นะก็จะมาขอที่พญานาคเนี่ยครับ
เป็นความเป็นความเชื่อของของคนทางนี้หรือว่าทางทางอีสาน
ของ เป็นเป็นความเชื่อของอีสาน
เอ่อ
อ่าฮะ
พ่อปู่อะไรจิตนะ
พ่อปู่อ่าอะไรอ่ะ
อะไรจิตนะที่ที่ที่เหมือนทาง
ทำคำชะโนดเหรอครับ
ไม่ใช่เอ่อที่ตอนที่ลุงพลเขาสร้างอ่ะเขาเรียกเขามีชื่อชื่อพญานาค
อ๋อศรีสุโธไม่ใช่
ใช่ไหมเออมันอาจจะมีอาจจะมีหลายองค์มั้ง
ไม่นะ หลายองค์พญานาคมีหลายปางมีท้าววิรูปักษ์มีอะไร
หลายองค์ หลายปาง อืม
ใช่มีแบบมีหลายหลายปางนะครับ
อืม
ใช่ประมาณนั้นมีอ่าพญานาคก็จะมีทั้งหมดสี่ตระกูลนะครับ
อืม
มีแบบตระกูลดำนะครับอ่าตระกูลสีดำจำชื่อไม่ได้ตระกูลสีดำตระกูลสีทองตระกูลสีรุ้งแล้วก็ตระกูลสีขาวอย่างเงี้ย
อืม
เออตระกูลสีเขียว
อืมอืม
ใช่ก็ก็จะแบบอ่าแต่ละตระกูลก็จะแตกต่างกันแล้วก็ตระกูลมันก็จะมีตระกูลที่อยู่บนสุดที่ อ่าอยู่เอารับใช้ ทางพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็จะมีแบบ อ่า พญานาคที่แบบตระกูลต่ำลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม
ใช่ก็เป็นความเชื่อทางภาคอีสานแล้วก็อ่าทางภาคเหนือก็ได้รับอิทธิพลมาครับถ้าถ้าทางภาคเหนือก็จะเป็น อ่าสี่หูห้าตาของจังหวัดเชียงราย
อืมอืม
อย่างเงี้ยหรือไม่งั้นก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าต่อก่อต่อเงินต่อทองต่อคำอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ใช่ ก็อันนี้ก็คือเป็นของขลังแบบเก่ามานมนานของภาคเหนือ
อืม
เนี่ยครับ นะของอันนี้พญานาคก็จะเป็นความเชื่อของอีสาน
อืม
ประมาณนั้นฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวก็จะพาลุงไปเที่ยวที่ม่อนพญานาคก็จะมีแหล่งอารยสถาปัตย์ที่อ่าเขาทำทางลาดไว้ให้คนพิการได้เข้า
อืมอืม
ใช่
เนี่ยเมื่อกี้ที่ถามนะครับก็คือพญานาคปู่ปาริจิตนาคราช
อ๋อปู่ปู่ปาริจิตนาคราช
ใช่
อืม
แล้วก็เออมันก็แปลกดีเนาะลุงก็มีเอ่อ เรื่องของพญานาคเพราะว่า เหมือนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืมเป็นยังไงคะ
สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็คือเอ่อ พระพิรุณเหยียบนาค
พระวิรุณเหยียดนาคอืม
พระพิรุณเหยียบนาคนาคเจ็ดเศียร
อืม
นาคเจ็ดเศียรแล้วก็แล้วถ้าเป็น วิศวะเนี่ยก็จะมีหยดน้ำเข้ามาเป็นวิศวกรรมชลประทาน
อืม
เพราะนาคเนี่ยเขาเจ็ดเศียรลุงจำไม่ได้ละมันมีความหมายว่าแต่ละเศียรคืออะไร
อืม
นะครับแต่ก็เป็นเรื่องของการให้น้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็มีนู่นนี่นั่น
อืม
แต่สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรก็คือนาคเจ็ดเศียร
อืม
หยดน้ำนี่ก็จะมาทีหลัง แต่ว่า
อืม
เป็น พระพิรุณ ฝนใช่ไหมเพราะมหาลัยเกษตรเนี่ยตอนนั้นตั้งขึ้นมาเพราะว่า เราต้องการที่จะมีสถาบันการศึกษาเนี่ยที่จะมาดู เรื่องของ ประเทศไทยเรื่องของการเกษตร ที่ต้องเริ่มมีการพัฒนาอย่างจริงจัง ถ้าเป็นภาษาวิชาการก็เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในช่วง S curve เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นศัพท์สมัยใหม่
อืม
S curve แรกก็คือว่าเราต้องเตรียมประเทศนะครับในทิศทางที่ถูกต้อง
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนคณะวิศวะเองเนี่ยเราเพิ่งครบรอบ แปดสิบสี่ ปีมาเนี่ยตอนนี้เริ่มย่างเข้าปีที่ แปดสิบห้า นะครับก็
อืม
เริ่มเข้ามาแล้วก็ จะเป็น S curve สอง S curve สอง ก็จะมามีคณะแพทยศาสตร์นะครับตอนนี้เข้ามาแล้วก็ได้ยินแว่วๆว่าจะมีคณะพยาบาลแล้วด้วยที่จะที่จะเป็น
อืม
S curve สอง
เพื่อนมาพร้อมกัน
เพราะว่า S curve แรกเนี่ยคำว่า S curve มันก็เหมือนตัว S มันเริ่มค่อยๆแล้วก็มันก็จะมีช่วงหนึ่งใน แปดสิบสี่ ปีที่มันพีคขึ้นมา
อืม
แล้วตอนนี้มันทุกอย่างมันเริ่มอยู่ตัวมันก็เริ่มแฟลตอีกแล้ว
อืมมันก็จะเคิร์ฟลง
งั้น พอโลกมันเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็คงต้องมาเริ่ม ในทิศทางที่สอดคล้องกับ S curve แรกตอนนี้เข้าสู่ S curve ที่สอง นะครับก็มีเรื่องพญานาคเข้ามา
อืม อืม
อ่า
ซึ่งมันก็พญานาคก็คือความอุดมสมบูรณ์
ใช่
ก็เหมือนมาที่เชียงใหม่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นั่นนี่โน่นนะที่ลุงแบบได้ไป อ่า มีประสบการณ์อะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะที่บนดอยเมื่อสิบแปดปีที่แล้วที่ลุงเล่าให้ฟัง
อืม ใช่ใช่
อืม
ก็ลุงมาเที่ยวนี้ได้ไปทานอาหารเย็นนะครับที่ร้านเอ่ออะไรนะชื่อร้าน
อืม สุนทรี
สุนทรี
ของแม่แอดสุนทรีเวชานนท์
ซึ่งก็เป็นเพื่อนรักของเอ่อคุณจรัญมโนเพชรใช่ไหมไม่ไม่ได้เป็นภรรยาแต่เป็นเป็นเป็นเพื่อนรักกัน
ใช่ เป็นเพื่อนรัก แม่แอดเขาจะมีสามีเป็นฝรั่ง
อ่า
ใช่สามีเป็นฝรั่งแล้วก็อ่าได้เป็นคู่กันแล้วก็มีลูกชื่อว่าลันนา พี่ลันนาไออ่าลูกลูกชายอีกคนที่จำชื่อไม่ได้
อ๋อ อืม
นะครับผมแล้วก็หน้าตาดีทั้งคู่เลย นะครับอืม
อืมยังมีหน้าตาดีกว่าลุงอีกเหรอ
<laughs> เขาเป็นลูกครึ่งไงเป็นลูกครึ่ง
<laughs> อ๋อลูกครึ่งของของลุงก็ครึ่งครึ่งปากใต้ครึ่งจันทบุรี
ครึ่ง เมืองปากใต้ โอ้เมืองจันทร์กับปากใต้
<laughs> ลูก ใช่
เอา
ก็เอ่อ ได้ไปแล้วก็ได้ไปฟังเพลงเอ่อเพลง เขาเรียกเพลงอะไรนะเพลงพื้นเมือง
เพลงพื้นเมืองเพลงเหนือ
เพลงเหนือ
ที่แบบที่แต่งโดยคุณจรัญมโนเพชร
แล้วก็ที่นั่นก็จะมีรูปนะครับรู้สึกคุณจรัญเคยแสดงภาพยนตร์ด้วย
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็มีตกแต่งร้าน แบบเข้าไปแล้วมันมีความเป็น ยูนิคอ่ะ ได้ความรู้สึกเดิมๆสำหรับคนรุ่นที่ทันนะคุณจรัญ
ครับ
มโนเพชรเพราะเมื่อก่อนคุณจรัญเนี่ยไปร้องที่กรุงเทพที่สามเสนวิลล่าลุงก็ยังไปืนั่งฟังอยู่
อ ม ความจริงผมเคยเห็นคุณจรัญด้วยเพราะตอนนั้นรู้สึกน่าจะอายุประมาณสิบกว่าขวบโรงเรียนสี่สังวานเชียงใหม่ได้จัดงานอ่าผ้าป่ามหากุศล
อืมอืม อืม
อ่าของ เหมือนเป็นวันสมเด็จย่าของทุกปีคือวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา
อืม อืม
ตอนนั้นสี่สังวานก็จะได้ก็จะเชิญแม่แอดสุนทรีเวชานนท์กับ
อืม
คุณจรัญมโนเพชรไปร้องเพลงนะครับที่งานนั้นด้วยฮะ
อืมอืม อืม
ใช่ก็มีหลายเพลงมีสาวเชียงใหม่มีหลายๆหลายๆเพลงโดยเฉพาะเพลงอีกเพลงนึงคือเพลงมิดะ
อืมอืม
ก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างตราตรึงใจ ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะตอนนั้นคือเพลงเพราะแต่เราไม่รู้ความหมายหรอกมันยังเด็กพอเรา
อืม
รู้ปุ๊บเขาเป็นการเล่าเรื่องวิถีชีวิตของ
อืม
ชาวเขาที่อยู่แบบบนดอยนะฮะเหมือนจะสวยงามแต่ก็มีความ ที่ โศกโศกเศร้าเสียใจอยู่ข้างในนั้นด้วยในเนื้อเพลง
ใช่ใช่ ก็ไปทริปนี้พอไปทานอาหารนะครับที่ร้านเนี่ยก็มีดนตรีมีดนตรีเอ่อพื้นเมืองดนตรีโดยเฉพาะของล้านนาเนาะ
ครับ
ล้านนาแล้วก็ได้เจอเอ่อ นักร้องนะครับตัวจริงแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่มา train แล้วก็ร้องได้ดีๆที่นั่นนะ แล้วก็ มีเพลงสาวเชียงใหม่
อืม
ร้องเราร้องได้ทุกเพลงนะแต่แต่เพลงที่ชอบนะฮะคือเพลงเพลงมิดะ
อืม
เพลงมิดะเนี่ย ลุง ก็ฟังตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าอะไรวะมิดะนะ
อืม
แต่เมื่อปีสองสี่เนี่ยเคยมาฝึกงานที่กับคณะที่ดอยอ่างขางที่อำเภอฝาง แล้วก็ ตรงนั้นสมัยนั้นมันยังไม่พัฒนาในหลวงรเก้าก็มาทำเป็นโครงการเกษตรหลวงอ่างขางนะครับแล้วก็ เราก็มาฝึกงานมาอยู่กันยี่สิบวันนะ
อืม
อยู่ไม่ไปไหนเลยเพราะว่าขึ้นยากมากสมัยก่อนต้องเอาโซ่พันล้อขึ้นไปแล้วก็
อืม
มันก็จะมีจีนห่อ แล้วก็มี ชาวเผ่ามูเซอร์ดำ
อืม อืม
เราก็ไปอยู่เขาก็มาสนใจว่าเอ๊ะ เป็นเด็กหนุ่มๆมาแล้วมีขาอะไรเป็นกล้องๆมาส่องเขาก็มา เวลาเราตั้งกล้องอะเนาะ พอตั้งกล้องตั้งยากนะกว่าจะได้ไอ้ตามตำแหน่งอะ
อืม
พอหันไปอีกที ก็จะมีมูเซอร์เนี่ยมามุงแล้วก็มาแย่งกันดูกล้อง อะไรวะมาดูกล้องไอ้ไอ้สำรวจอะ ปรากฏที่เราตั้งไว้ต้องตั้งใหม่อะ คือซนมาก <laughs> ซนมาก
เป็นมูเซอร์เด็ก
มูเซอร์
แล้วผู้ใหญ่เอา
มูเซอร์ไม่ไม่เด็กคือแต่เขาอยากรู้อยากเห็นไงมีเด็กหนุ่มๆที่ไปฝึกงานแล้วเขาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรว่าแปลกๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ จะมีจีนห่อ จีนห่อน่าจะเป็นกองพลเก้าสิบสามดังนั้นเขาก็อยู่ด้วยกันนะเขาก็มีสะพายปืนแล้วก็ มูเซอร์กับจีนห่อเนี่ยเขาจะ ขัดแย้งกัน
อืม
มีการ ทำร้ายกันนะฆ่าฟันกัน จนก่อนที่เราจะไปก่อนที่ จะมีโครงการหลวงเขาก็จะมีการเซ็นสัญญาสงบศึกอยู่ร่วมกันเพราะพระองค์ก็ไปก็พยายามที่จะประสานแล้วก็ทำโครงการอ่างขางเนี่ยเพื่อจะให้ มีอาชีพที่ไม่ต้องปลูกฝิ่น นะครับทีนี้ มูเซอร์เนี่ย จากสถานีเกษตรหลวงเนี่ยถ้าเดินเท้าไปนะไม่นานหรอก เขาบอกไม่กี่กิโลแมวแต่ว่าพวกเราเดินกันขา
กี่กิโลแมว
ขาเดี้ยงเลยเขาจะมีหมู่บ้านขอบด้ง อ่า
ขอบดง
ขอบด้ง แล้วก็ เขาจะมีเอ่อ ไลฟ์สไตล์ของเขาอยู่กันแบบ มูเซอร์ แต่มันมีอยู่ที่หนึ่งนะครับเหมือนกับเป็นลาน แล้วก็มีไม้ไผ่
อืม
ไม้ไผ่ทำปักบนดินเป็นวงกลม เปิดประตูเข้าไป เหมือนกับเป็นสโมสรของหมู่บ้านเราจะมีจัดงานอะไรหรือเป็นที่ประชุมหมู่บ้านอะไรของเขาเนี่ย แล้วก็ถ้า ผู้หญิงผู้ชายที่รักกันเนี่ย เขาก็จะมาประกาศว่าเขาจะเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน นะครับ
ที่นี่
นี่คือที่ไปที่มาของว่าคือลานสาวกอดนะครับลานสาวกอดซึ่งเป็นคำที่อยู่ในเพลงมิดะ
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็ ถ้าเป็น ผู้หญิงที่ยังโสดนะครับเขาก็จะใส่เสื้อ ติดกระดุมครบทุกเม็ด แต่พอแต่งงานแล้วเนี่ยไม่มีสักเม็ดเลย
และเป็นไม้ ความสวยงามคือภัย ถูกเลือกไว้เป็นมิดา หนุ่มใด บ่เคยชิดชม บ่สมสู่วิชา หมดหนทางขึ้นมา มุนลานสาวก่อ หมด ปัญญาดิ้นรน มืดมน เหมือนคนตาบอด คนแล้วคนเล่าก่อ ทอดกายในดงเด่นแดน วันโรยราล่วงไป คนใหม่มาเป็นมิดาแทน คือเรื่องราวในแดน แผ่นดินอีกอ
งามเนื้อ
คำรำพัน เป็นมัน และเป็นไม้ ความสวยงามคือภัย ถูกเลือกไว้เป็นมิดา หนุ่มใด บ่เคยชิดชม บ่สมสู่วิชา หมดหนทางขึ้นมา บนลานสาวกอด หมด ปัญญาดิ้นรน มืดมน เหมือนคนตาบอด คนแล้วคนเล่ากอด ทอดกายลงดินแดน จนไว้ รงราล่วงไป คนใหม่มาเป็นมิดาแทน คือเรื่องราวในแดน แผ่นดิน อีโก ความหมายค่อนข้างเศร้าเหมือนกำลังจะพูดถึงวัฏจักร
อืม
ใช่
แต่เมื่อกี้ลุงพูดถึงมูเสือดำแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้พูดถึงอีก้อนะครับซึ่งก็อาจจะมีความต่าง
อืม
ที่ลุงเล่าให้ฟังเรื่องลานสาวกอดที่ ขอบด้งเนาะ
อืม
ถ้าไปใครไปอ่างขางเนี่ยนะ เราเดินขึ้นไปข้างบนเป็นหมู่บ้าน ขอบด้ง ที่หมูเสือดำเขาก็มีลานสาวกอดแต่ว่าอาจจะคนละธรรมเนียมนะครับกับอีก้อนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่า นะครับ
เพลงนี้เพราะ ชอบ ความหมายดีแล้วก็ ความหมายจริงๆพอฟังจริงแล้วเขากำลังพูดถึงผู้ชายที่ ไม่มีความรู้เรื่องของการ
ช่วยช่วยเล่าให้หน่อยภาพรวมเพลงนี้
ภาพภาพรวมเพลงนี้
มันมีคำเมืองเยอะไง
เออใช่อ่าบนฟ้ามีเมฆลอยนี้เรารู้อยู่แล้ว
อืม
อ่าเหมือนเขาเล่าบรรยากาศก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไงสวยงามมากไหมนี่คือท่อน A นะครับท่อน B นางนั้นยืนท่ากอยยืนท่าภาษาเหนือแปลว่า ยืนรอ
อืมรอด้วยความหวัง
ใช่ คอยยืนท่าแล้วมีกอยข้างหลังด้วย
อ
ก็แปลืว่ารอแบบรอแบบรอจริงๆรอแบบรอจริงๆอย่างเงี้ยครับรอ
ม ถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะเขาจะใช้คำว่า look forward to
look forward to อืม
อ่า ถ้า expect เนี่ยมันเป็นคำคาดหวังนะแต่ถ้าเป็น look forward to เนี่ยมันจะมีนัยยะของการรอด้วยความหวังเช่น
ใช่
รอว่าจะได้แต่งงานอ่า นะครับแล้วก็บวกด้วยกริยา ing
อืม
ถ้าเรานั่งเครื่องบินเนี่ยตอนเราจะลงเครื่องอ่ะ เขาก็จะบอกว่า we look forward to seeing you again
อือฮึ
ก็คือว่าเรารอด้วยความหวังนะที่จะให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการของเราอีก
อืม
นะครับนี่ก็คือต้ารอต้าคอยอะไรนะ
รอ รอท่ากอย
อืม ครับ
นางนั้นยืนท่ากอย
นางนั้นยืนต้าคอยอืมคอยแบบคอยแบบ
น่าแมน คอคอยเป็นความหวังซึ่งมันมีท่อนต่อด้วยนะ
อืม อืม
ยืนท่ากอยหนุ่มน้อยที่ยังบ่เคยผ่านก็หมายถึงว่า ยืนท่ารอเด็กที่แบบเป็นเจนใหม่อะจริงๆ
สิงสิง สิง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 
ที่ยังไม่เคยผ่านมาทางนี้อย่างเงี้ยครับใช่ยังไร้คำยังไร้ราคีผ่านก็อย่างที่รู้รู้ก็คือยังไม่เคยผ่านการเออ
อืม สิงอ่ะสิงสิงสิง
บอกหูเรื่องกามโลกีอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เลย
อ๋อ ใสใส ใสใสแบบลุงนี่แหละอืม
ยั่วยวนวาจาวาวอนมาถึงมิดะนี่แหละ พอเจอปุ๊บก็จะว้าวอนมาเหมือนให้มาใช้บริการเขาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
บอกสอนให้ละอ่อนนั้นมีก็สอนให้ละอ่อนคนนั้นอ่ะมีอ่าว่าฉันจะสอนเธอนะให้เธอนะมีความรู้เรื่องของกามราคะเพื่อที่เธอจะไปแบบมีการสืบเชื้อสาย
ความหูกามวิธี
นะครับ
แล้วสุดท้ายก็
แล้วเลือเรือนพีกายก็คือแบบแก้เสื้อผ้าเลย
พลี อื
นะครับ
ม
ใช่ แล้วก็มีท่อนต่อข้างล่างงามเหลือคำลำพัน
ยั่วยวนวาจาเว้า
จะเว้า
วอน
วอน บอกสอนให้ละอ่อนนั้นมี
บอกสอนเนื้อ
ความหูกามวิธี แล้วพลี
แล้ว
เรือนกา
เรือนกา
ย
ย
อืม
โอเคต่อครับ
ใช่ งามเหนือคำลำพันเขารู้แหละนางพอเรือนกายผู้หญิงอ่ะ
อืม
ก็จะสวยแต่ว่าผู้หญิงถ้าเกิดเป็นผู้หญิงสมัยที่สมัยก่อนเนาะก็จะเป็นผู้หญิงแบบอวบๆนะฮะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะฮะ
ไหนตรงไหนลูกอวบๆอยู่ตรงไหน
อ๋อไม่มีหมายถึงว่า หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นยุคสมัยก่อน
<laughs> เออ
ผู้หญิงอวบถือเป็นผู้หญิงดี
สมบูรณ์อะไรเงี้ย
สมบูรณ์ perfect อย่างเงี้ยครับใช่
เป็นเทรนด์เป็นเทรนด์ยุคนั้น
ยุคสมัยที่เพลงนี้กำลังมาใหม่
อืม ครับครับ
เป็นหมันและเป็นม่ายก็หมายถึงว่าตัวมิดาเนี่ยเป็นหมันแล้วก็เป็นม่ายไม่สามารถมีลูกได้
อ้าวแล้วเมื่อกี้ยังไม่รู้การวิธีเลยแล้วเป็นม่ายมาแล้วมันยังไงอะลูก
เป็นหมันและเป็นม่ายก็คือเป็นหมันเพราะว่าเป็นม่าย
ไม่เป็นเป็นม่ายคือคนที่ต้องมีสามีมาแล้วสิ
ใช่เป็นมีสามีมาแล้ว
แล้วเมื่อกี้ยังละอ่อนอยู่เลย
หมายถึงเขาอะไปเป็นคนขายบริการให้เด็กไง
อ๋อ
ใช่งามเหลือคำลำพันคืออันเนี้ยเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะมีดาเนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็แล้วก็ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมิดาเนี่ยเป็นหมันแล้วตอนเนี้ยเขาก็เป็นม่ายแล้วไงครับม่าย
อืม อืม
คือคนเหนือแบบแม่แม่แม่ม่ายก็คือ ผัวตาย ใช่ไหมครับ
อืม
แม่ฮ้างคือผัวผัวทิ้ง
อืม
ครับประมาณนั้นเป็นแล้วก็ความสวยงามคือภัยเขากำลังจะสอนว่าความสวยงามบางทีอ่ะมันก็คือภัยอย่างหนึ่งถูกเลือกไว้เป็นมิดา ก็คือเหมือนให้คิดไว้ว่าความงามมันคือภัยคนนั้นคือมิดาเหมือนโยนขี้ให้มิดา <laughs> หนุ่มใดบ่เคยชิดชมบ่สมสู่หูวิชาผู้ชายคนไหนที่ไม่เคยชิดชมไม่เคยมาเห็นไม่เคยรู้เรื่องของวิชาในเรื่องของกามราคะเนี่ยครับ
เออเออ
ถ้าหมดหนทางให้มาที่สาวกอด
อืม
ครับ ถ้าเกิดหมดหนทางว่าไม่รู้จะเรียนรู้ในเรื่องของกามอารมณ์อะไรไงให้มาที่สาวกอด
โอ้
ใช่ นั่นแหละ เออนั่นแหละก็เขาก็จะเหมือนเป็นการ อ่าเขียนเขียนเนื้อเพลงให้มันขยี้กว่านี้หมดหนทางดิ้นรนเหมือนคนเหมือนอ่ามีมืดมนเหมือนคนตาตาบอด คนแล้วคนเล่ากอดทอดกายในดงแดนดงดินแดนนะครับใช
อืม่
ก็คือมิดาเนี่ยมีผู้ชายเข้ามากอดเข้ามาชิดชมเยอะแยะมากมายเลยสุดท้าย
ปัญญาดิ้นรน
ใช่ มืดมนเหมือนคนตาบอด คนแล้วคนเล่ากอด ทอดกายในดงดินแดนอ่า
จนวัย
จนวัยร่วงจนวัยโรยราร่วงไป ก็หมายถึงว่ามิดาแก่แล้ว ก็จะมีคนอื่นมาเป็นมิดาแทน
เป็นตัวตายตัวแทนใช่ไหมครับ
แต่ก็คือมาเป็นสาวบริการนี่แหละแทน
อืม
นะครับคือมันก็คือเรื่องราวในดินแดนของอีก้อ
ครับ
ที่อยู่มิดะที่อยู่อ่าอ่าเมืองสาวกอด
อืม
ใช่
ก็คิดว่าคนที่เคยได้ยินนะครับพอเราได้เข้าใจความหมายนะครับในการร้อยเรียงนะครับของคุณ
จรัญพนมอ่ะ
จรัญมโยเพชรนะครับก็จะเห็นว่า มันบอก นะครับเรื่องราวได้นะครับอย่างสอดคล้องกันมากเลยแล้วก็มีแถมนิดนะครับเมื่อกี้คำว่าแม่ม่ายนะครับเมื่อกี้แม่ม่ายเนี่ยความหมายคืออะไรนะคือแต่งงานแล้ว
แม่ม่ายคือ แต่งงานแล้ว
แล้วสามีทิ้งอ่ะ
แล้วมีสามีทิ้ง
หรือสามีไปมีใหม่แล้วก็แล้วแต่
ใช่
นะครับ
แม่
เอ่อ
แม่ไม้แม่แม่หาง
แม่ฮ้างอ่ะ
แม่หางนี่คือผัว ผัวผัว แม่หางแม่หางน่าจะเป็นผัวผัวทิ้ง
เออ
แม่ไม้นี่คือผัวตาย
เออแล้วผัวห่างอ่ะ
ฮะ
ผัวห่าง
ว่า ต้องอีกคนนึง
เพราะว่าที่ที่บอกผัวห่างเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับคำว่าแม่ม่ายนะครับคือคำว่า widow
วิดีโอ
สะกดคล้ายๆหน้าต่างแต่ว่าไม่มีตัว n
วิดีโอ
widow ทีนี้
วิดีโอ
มันมีแม่ม่ายแม่ม่ายทั่วไปก็คือ widow เนาะแต่ถ้าแม่ม่ายผัวห่างเนี่ยนะครับก็คือบางคนแต่งงานแล้วก็สามีต้องไปทำงานต่างประเทศไกลๆอยู่คนละที่กันนะครับตรงนี้เขาใช้คำว่า
อยู่คนละที่กัน
grass
grass
grass แปลว่าหญ้านี่แหละ
yeah
grass widow นะครับ
grass widow
อ่าอันนี้ก็เป็นคำที่ใช้กันทั่วไปนะครับถ้าจะพูดถึงผู้หญิงที่ คือเขาไม่ได้เขายังเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าช่วงนั้นน่ะสามีไม่อยู่ไปไหนนานๆนะเขาเรียกว่า ถ้าเป็นถามว่าทำไมหญ้ามันก็คงจะเหมือนกับว่า กว่าจะกลับมาก็หญ้าขึ้นรกอ่ะก็คือไปนานอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือที่ไปที่มาของคำว่า
อืม
grass widow นะครับ
grass widow
สามีเอ่อแม่ไม้ผัวห่าง
ไม่ไม่พอห้าม อืม
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่า
โอเค
เมาเพลินนะครับก็บ้านโซคูน่าอยู่มากนะครับอีกทีนะครับสวรรค์บนดินจริงๆนะครับ
ครับผม
widow อ่าไม่ใช่ widow
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่อ heaven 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 on earth นะแล้วเดี๋ยวเอ่อ
ผมไปไม่เป็น
<laughs> แล้วเดี๋ยวเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราไปร้านนะครับเปิดใหม่ของโซคูนะครับอยู่ในเมืองนะครับแต่ว่าชื่อยังไม่ยังไม่แน่นอนเนาะ
ใช่ ปากเพื่อนสีแกลเลอรี่เอ้ยปากเพื่อนสีอาร์ตแอนด์คาเฟ่
อ้าวแล้วไอ้ที่เป็นเอ่อที่พิมพ์ที่ถุงอ่ะเป็นเป็นเอ่อ together เอ่อ tea
ร้านเก่าเขา
อ๋อร้านเก่า
ร้านเก่าของเขาเขาเซ้งให้
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปกันโปรโมทนิดนึงได้ไหม
ก็ขอฝากกับทุกท่านนะครับใครที่มาเยี่ยมเยียนที่เชียงใหม่สามารถไปร้านกาแฟของผมได้นะครับที่
เจ็ดยอด
เจ็ดยอดนะครับถนนอยู่เย็นเจ็ดยอดหมู่สองเออซอยสองนะครับผมอยู่อ่าพอเข้ามาแล้วจะอยู่ใกล้ๆกับร้านข้าวมันไก่ซึ่งก็จะชวนลุงไปทานวันนี้ด้านข้างๆก็จะเป็นร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับผมตรงข้ามก็จะเป็นร้านบ้านนม นะครับเยื้องๆเป็นบ้านนมแล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นร้านอยากย่างก็จะเป็นร้านหม่าล่าอย่างเงี้ย
แล้วตรงข้ามเป็นอะไรนะลูกลุงเห็นอะไร
อะไรนะ
ร้านตรงข้ามเลยอะ
ร้านตรงข้ามลักกี้เหรอครับ
แทททูอะไรนะใช่ไหม
อ๋อร้านสัก
ร้านสัก
ร้านสักนี้ขอแนะนำเพราะว่าผู้หญิงเป็นคนสักให้
เหรอ
ครับผู้หญิงสวยๆ
ฮะ
ผู้หญิงสวย
สวยๆด้วยนะครับลายอะไรดีพี่
ใช่ครับสัก อ่า <laughs> เออก็แนะนำครับถ้าเกิดมาก็จะเปิด
จะขายอะไรบ้างอะจะขาย
เอ่อ จะขายกาแฟ
กาแฟอืม
ครับจะขายกาแฟแล้วก็มีชานมไข่มุกเกิดมาทั้งทีต้องไปกินนะครับ
แล้ว
อ่า
อะไรกินกับกาแฟเราจะมีพวกขนมอะไร
เราจะมีขนมมันจะมีบราวนี่จะมีแบบขนมแบบเป็นคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยให้ครับ
แล้วแล้วความต่างถ้าเข้าไปที่นี่แล้วมันจะต่างกับร้านอื่นแล้วแบบ
ร้านอื่นของผม
อย่างไรบ้าง
มันไม่ใช่แค่
จุดจุดเด่นน่ะ
จุดเด่นคืออ่าเราจะมีภาพวาดข้างในที่เป็นภาพของศิลปินดัง ไม่ว่าจะเป็นแวนโกะหรือว่ามีอ่า
อืม
มีมีแวนโกะแล้วก็มีอ่าโมเน่แล้วก็มี อ่ากุสตาฟคิมครับผมที่อยู่ข้างในเป็นผลงานของศิลปินชื่อดังแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันแล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวผมเองแล้วก็รวมถึง
อืม
ในละแวกนั้นด้วยเพราะละแวกนั้นเป็นแวกละแวกของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาที่ เป็น ฝ่ายเป็นฝั่งของคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ ก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านศิลปะโดยเฉพาะก็จะให้แบบเด็กศิลป์มาเสพงานอาร์ตในนั้นรวมไปถึงในอนาคตก็จะมีการนำผลงานเด็กๆที่เขาอยากจะขายเอามาฝากขายที่ร้านได้เงี้ยครับ
โหเป็นโครงการที่เชื่อมโยงเนาะเชื่อมโยงเป็นจุดที่ทำให้
ใช่ ให้เด็กมีรายได้อืม
คนรุ่นใหม่ๆนะครับได้เป็นที่ได้มาแสดง
ใช่แสดงศักยภาพตัวเอง
มาแสดงแล้วก็เป็น จุดที่ได้คนที่คอเดียวกันได้มาคุยมาแลกเปลี่ยนนะครับ
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปที่ร้านแล้วไปดู เรื่อง งานเขียนนะครับเป็นที่ฝาผนังด้วยนะครับที่จะมีมุมสวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวเราไป
ใช่
อีกที่นะครับร้านชื่อ
ปากเปื้อนสี Art and Cafe ค่ะ
ปากเพื่อนสีนะครับ Art and Cafe นะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปกันก่อนนะครับลาท่านผู้ชมสวัสดีครับ
คาเฟ่ สวัสดีครับ
จนไฟโรยราล่วงไป คนใหม่มาเป็นธิดาแทน คือเรื่องราวในแดน แผ่นดิน อีโก ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะมา เยี่ยมชมร้านกาแฟนะครับปากเปื้อนสี Art and Cafe นะครับก็สามารถมาได้ที่ถนน เจ็ดยอดอยู่เย็นนะครับตรง เยื้องๆกับร้านลัคกี้หรือว่า ร้านอยากย่างนะครับตรงข้างๆเป็นร้านข้าวมันไก่นะนะแล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ด้านข้างด้วยนะครับของร้านของผมก็จะเป็นแนวในเรื่องของงานอาร์ตสามารถมาเสพงานศิลปะได้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยว จะ แชร์ลงในเพจให้นะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับปากเปื้อนสี Art and Cafe นะครับผมแล้วยังไงก็ไว้พบกันนะครับ
ครับ งั้นเราลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับขอบคุณโซคูครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโซครับสวัสดีครับ